สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ The Scene รายการสำหรับคอหนังอย่างคุณโดยเฉพาะครับกลับพบผมอีกครั้งนะครับ ผมโบ๊ทธนนัทสุขเจริญครับผม แล้วรับรองครับผมเนี่ยต้องมีเรื่องราวของวงการภาพยนตร์มาอัปเดตมาให้คุณเนี่ยสะเทือนสมองประลองปัญญาในการรับชมภาพยนตร์กันอย่างแน่
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอาจจะแปลกใจหน่อยตรงที่ว่าพบดิฉันกับ ไม่ใช่พิธีกรนะคะแต่เป็นผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งนะคะเราก็มีบางเรื่องที่อยากจะมาคุยกันในฐานะที่ The Scene นี้เราต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมองว่ามันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของสายป่าน ซึ่งเป็นทั้งผู้กำกับด้วย แล้วก็เขียนบทด้วย แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆก็คือบทภาพยนตร์เนี่ยค่ะนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สั้น
ค่ะ
นะคะ
เป็นภาพยนตร์สั้นค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรนะคะ
ชื่อเรื่อง POSTCARD ค่ะ
ทำไมตั้งชื่อว่า POSTCARD นะคะ
คือ POSTCARD เนี่ยนอกจากจะเป็นชื่อเรื่องแล้วยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น ใจความสำคัญในเรื่องเลยค่ะที่ทำให้สองคนเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะคะว่าหนังที่ปันทำเป็นหนังรักโรแมนติก
อ๋อเป็นโรแมนติก
ค่ะเป็นโรแมนติกคือทำให้พระเอกและนางเอกได้เจอกันเพราะโปสการ์ดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือจะเล่าเรื่องของพระเอกที่อยู่ไกลกับนางเอกอีกคนนึงอยู่ภาคใต้อีกคนนึงอยู่ภาคเหนือแต่ว่า
โอ้คนละมุมกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเขามีวิธีการติดต่อสื่อสารที่คนสมัยนี้อาจจะลืมไปแล้วเพราะมัวแต่จะใช้โซเชียลใช่ไหมคะส่งแต่ว่า ตัวป่านเนี่ยเป็นคนชอบโปสการ์ดชอบจดหมายมากๆอย่างเวลาปั่นไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศปั่นก็จะส่ง รูปส่งโปสการ์ดหรือส่งจดหมายที่มันเป็นกระดาษของโรงแรมนั้นนะคะกลับมาให้ตัวเองตลอดแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งได้มีโอกาสทำหนังรักซึ่งตัวเองไม่ถนัดเลยเพราะว่าปกติเราเป็นคนที่ได้เล่นก็เล่นแต่ดราม่าตลอดไม่เคยได้เล่นหนังรักโรแมนติกเลย
ค่ะ รู้สึกจะไม่มีเลยนะที่เป็นหนังโรแมนติกค่ะ
ไม่มีเลย ใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นโรแมนติกก็ส่วนใหญ่จะเป็น comedy เข้าไปด้วยแต่โรแมนติกแบบหวานแหววแบบรักเลยอย่างเงี้ยไม่มีค่ะก็
อ๋อ
รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำเนี่ยอยากจะใส่เรื่องความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราเคยมีเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยใส่ลงไปด้วย ในหนังค่ะแล้วก็ คือ หนูไม่ได้สนใจว่าตอนที่หนูทำนะหนูไม่ได้สนใจว่าคนส่งเขาจะรู้สึกยังไงแต่ว่าหนูสนใจที่ผลลัพธ์ของคนรับมากกว่าว่าคนรับเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
หนูไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นส่งมาให้หนูแค่หนูส่งให้ตัวเอง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเอาไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะมาเติมลงไปในหนังเรื่อยๆแล้วก็ พอมันออกมาเป็นเรื่องของโปสการ์ดเนี่ยค่ะมันก็บังเอิญ กับที่ช่วงชีวิตตรงนี้มีคนรู้จักเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อมีบางส่วนที่เป็นแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงด้วย
ใช่ค่ะก็
ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่ เขียนบทก่อนเลยใช่ไหมคะตอนที่เป็นบทภาพยนตร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วในการเขียนบทภาพยนตร์ความจริงก็ทำถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
คนเราจะเขียนบทเนี่ยมันมาจากส่วนหนึ่งต้องเลือกประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของเราแล้วก็ดึงออกมาพัฒนาต่อเป็นบทภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และประกอบกับมันเป็นหนังรักอันนี้ก็ต้องถือว่า ดึงมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวเรื่องความรักด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
นะคะนั่นก็คือประสบการณ์ของป่านกับแฟนป่านใช่ไหมคะแล้วพัฒนาต่อมาเป็นบทภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะใช่ค่ะ
POSTCARD นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีจุดไหนบ้างคะที่เราได้ใช้เอา ข้อมูลความจริง ของประสบการณ์ร่วมในชีวิตจริงๆตอนจีบกันตอนเป็นแฟนกันหรือบุคลิกลักษณะของ ป่านกับแฟนเอามาพัฒนาเป็นบุคลิกของตัว character ของตัวละครในเรื่อง
ทั้งหมดเลยค่ะคืออย่างที่ปานบอกว่าปานเป็นคนชอบส่งโปสการ์ดชอบส่งจดหมายใช่ไหมคะ
เริ่มต้นจากโปสการ์ดใช้เป็นตัวสื่อสารกันระหว่างป่านกับแฟนใช่ไหมคะก็เอามาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าปันเชื่อว่าเวลาที่เราส่งคุยกันอย่างเงี้ยเวลาที่เรารอแล้วเราส่งออกไปแล้วเรารอคำตอบเขามันทำให้ปันมีความสุขใช่ไหมคะ
อ่า อืม
แล้วคือมันก็จะมีบุคลิกของนางเอก
อ่า
ที่อยู่ที่เหนือนะคะคือก็มาจากเรื่องจริงว่าแบบเป็นคนที่แบบอยู่กับแม่คือป่านกับแม่ก็สนิทกันค่อนข้างมากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าจ้ะ
แล้วก็เหมือนกับมีอะไรก็จะคุยกับแม่ตลอดได้กำลังใจจากแม่ตลอดก็เลยเอาลงไปไว้ในรายละเอียดของตัวละครด้วย
อืม ก็คือจะเป็นตัวละครที่สำคัญอีกคนนึงคือแม่ของนางเอกใช่ไหมคะที่อยู่ในภาพยนตร์สั้นบทภาพยนตร์สั้นเรื่อง
คือคุณแม่
POSTCARD นี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวผู้ชาย
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะมาจากแฟน
อ๋อได้ character ที่แบบอิงมากับแฟนจริงๆของป่านด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะก็จะแบบเป็นคนเงียบๆเป็นคนตลกคือเขาอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างมีความสุขมีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยในเรื่องก็จะมีมาครบเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ชีวิตรอบข้าง
เท่าที่ดูในบทเนี่ยมันจะมี2 part ที่เด่นๆอยู่ในบทภาพยนตร์เลยนะคือ part ของนางเอกกับ part ของพระเอก
ค่ะ
แล้วทั้งสองก็ต้องมาเจอกันแต่ก่อนมาเจอกันเนี่ยใช้โปสการ์ดเป็นตัวสื่อสารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไคลแม็กน่าจะเป็นการที่ตอนที่พระเอกกับนางเอกได้เจอกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันมีส่วนไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าโจทย์ของหนังเรื่องนี้เท่าที่ทราบว่า จะต้องทำเขียนบทภาพยนตร์ออกมาแล้วมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับจังหวัดน่านเข้ามาเป็นตัวเกี่ยวข้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในไคลแม็กมีจังหวัดน่านเข้ามาด้วย
ส่วนนั้น
มันยังไงดี ไปรวมกันยังไงดี
ด้วยความ ด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เวลาทำหนังออกมาก็จะเป็นหนังผู้หญิงดังนั้นเราก็จะเลยเทไปทางหน้าซะส่วนใหญ่เพราะว่าได้รับโจทย์มาว่า เป็นหนังที่จะต้อง
ใช้จังหวัดน่านเป็น location แล้วก็มีเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีหรือวัฒนธรรมของจังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช้จังหวัดน่านเป็นตัวใช่ ใช่ค่ะ คือใส่ความเป็นจังหวัดน่าน ความเป็นภาคเหนือ ความเป็นความสวยงามทั้งหมดของจังหวัดน่านลงไป
อืม
ดังนั้นก็เลยเอาตัวเองเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย ไปไว้ที่น่าน
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยในเรื่องเนี่ยคือก็จะให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนจังหวัดน่านเขาเป็นยังไงวิธีการดำเนินชีวิต
คนจังหวัดน่าน
ซึ่ง มันก็จะสอดคล้องกับที่ป่านเลือกให้พระเอกอยู่ทะเล เพราะว่ามันจะต่างกันมากไม่ว่าจะเป็นภูเขากับทะเล หมอกกับแดด ค่ะ
เขาเรียกว่าเราสร้างคอนฟ lict ให้กับตัวละครทั้งสองเพื่อจะทำให้คนดูลุ้นกันว่าแล้วทั้งสองเนี่ยจะมาเจอกันและก็รักกันได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แต่นี่มันมีจุดเด่นอีกอันนึงของนางเอกเนี่ยเนื่องจากว่าที่จังหวัดน่านเนี่ยเขา เรียกว่ามีวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาคือการทอผ้า
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าพูดถึงผ้าลายน้ำไหลนี่จะถือเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านเขาเลยเข้ามาเกี่ยวข้องโดยให้นางเอก
ค่ะ บ้านนางเอกค่ะบ้านนางเอกเนี่ยจะเป็นเหมือนศูนย์อนุรักษ์เป็นเหมือนพวกโอท็อปอะค่ะที่ทางบ้านเนี่ยทำศูนย์ทอผ้าอยู่แล้วก็จะคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าแม่บ้าน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คอยดูแลเรื่องนี้นะคะส่วนนางเอกเองเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ มีความทันสมัยมีความเป็นสมัยใหม่แต่ก็ยัง
อืม
อยู่ดำเนินชีวิตอยู่ในจังหวัดน่านมีประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเด็กยุคใหม่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยังมีรากเหง้าของการที่แบบที่บ้านทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับการ
ใช่ค่ะ
ทอผ้าประกอบกันไปด้วยแล้วก็จะเห็นในหนังด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้ตัวผู้แสดงจริงๆพอเวลาจะแสดงภาพยนตร์เนี่ยต้องทอผ้าเป็นไหม
ทอผ้าด้วย เห็นค่ะเห็น ก็มีการเรียนเพิ่มค่ะ เพราะว่าอย่างตัวปันเองตอนที่ไปดู
อ๋อ
location ปันเองก็มีการไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มัน เรื่องการทำภาพเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยแต่ว่าเด็กสมัยใหม่ทำกันไม่เป็น
อืม คือมันเหมือนกับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ถ้าลองแล้วมีโอกาสที่จะ ฝึกพัฒนาได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่อย่างแล้วตัวปันเองปันรู้สึกว่า ผ้าไทยมันเป็นผ้าที่มีเสน่ห์โดยเฉพาะผ้าที่เขาแบบมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงตัวปันเองมันก็ชอบเรื่องผ้าอยู่แล้วดังนั้นก็เลยอยากให้นางเอกเนี่ย
อืม
มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องการทอผ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างน้ำตาลเองเนี่ยน้ำตาลก็รู้ว่าน้ำตาลจะต้องไปเรียนทอผ้าเพิ่มเติมด้วยในฉากเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ รู้สึกว่ามันจะมีกิมมิคเล็กๆที่อยู่ในบทนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องประเพณีว่าถ้าสมมติกำลังทอผ้าอยู่แล้วกระสวยกำลังวิ่งอยู่อย่าวิ่งตัดข้ามจะเกิดอะไรนะคะเกิด
ตัด ก็ถ้าเกิดกระสวยโดนผู้ใหญ่เขาบอกว่าจะไม่ได้แต่งงานจะขึ้นคานค่ะ
แสดงว่าอย่าวิ่งตัดกระสวยทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่เช่นนั้นอาจจะขึ้นคานไม่ได้แต่งงานเอามาใช้ประกอบในภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคะอันนี้เป็นความเชื่อที่ได้รับข้อมูลมาจากใครคะ
ขึ้นคาน ใช่ค่ะ ด้วยค่ะ ได้รับข้อมูลมาจากพี่ที่เขากำลังทอผ้าอยู่แล้วตัวเองไปซนแถวกี่เขาอะค่ะคือเขากำลังกระแทกกี่อยู่แล้วหนูก็ไปเดินซ้ายเดินขวาแล้วเขาก็บอกอย่ามาเดินคุณสายป่านเดี๋ยวเดินแล้วเดี๋ยว
อืม อ๋อ อืม
จะ ขึ้นคานนะถ้าเกิดกระสวยกระแทกโดนอะไรแบบก็จริงเหรอ
อื
มันก็เลยออกห่างจากกี่เลยค่ะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ม ก็เหมือนกับว่าเราไปเจอกับเหตุการณ์จริงก็เลยดึงเอามาใช้ในภาพยนตร์ด้วยนะคะเป็นจุดที่น่าสนใจแต่นี้เนี่ยในลักษณะของหนังแบบนี้เนี่ยนะคะหนังรักเนี่ย
ใช้ในหนังใช่ค่ะอาจารย์
ตอนที่ป่านดูหนังมันมี reference ของหนังรักที่เราชอบบ้างไหม ว่าเรื่องอะไรบ้าง
มีค่ะอาจารย์คือเรื่องเนี้ยมันเป็นการ mix กันระหว่างหลายๆอย่างประสบการณ์จริงด้วยแล้วก็มี
อืม
reference เป็นหนังที่ปันชอบด้วยหนังรักที่ปันชอบก็มีหลายเรื่องนะคะมันก็จะแบ่งเป็นเรื่องของบท
ค่ะ อืม
เรื่องของ mood กับโทนหนังก็จะมาจากอีกเรื่องนึงเรื่องของ
ค่ะ
สีของไฟคืออย่างที่บอกว่ามันเป็น2
อืม
part part สัตหีบก็จะเป็น mood ของหนังอีกเรื่องนึงส่วน part ที่นั่นก็จะได้มาจากพวก
ค่ะ
MV บ้างที่มันเป็นควันควันฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้มาจากอีกเรื่องนึงด้วยเหมือนกัน
อื ม เขาเรียกว่าพยายามทำให้สอง part ระหว่างพระเอกกับนางเอกเนี่ยมีความต่าง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mood and tone ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของตัวเนื้อหาอันจะเป็นเขาเรียกว่ากิจวัตรหรือว่า character ที่แตกต่างกันเรื่องสองคนแล้วมาผสมผสานกันมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่า
ค่ะ
conflict ตัวนี้มันจะเป็นช่วยทำให้คนดูเนี่ยนะฮะคอยลุ้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความน่าสนใจให้กับตัวภาพยนตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพยนตร์สั้นเรื่อง POSTCARD เนี่ยนะฮะนอกจากจะเป็นหนังรักแล้วเนี่ยแล้วว่ามันมีจุดเด่นอีกอันนึงที่คนดูจะคอยดูเลยสำหรับหนังรักก็คือว่าพระเอกกับนางเอกพอมาจับคู่เขาด้วยกันแล้วเนี่ยคนดูจะปิ๊งไหมนะฮะมันก็ต้องมาจากผู้กำกับนี่แหละตอนไป casting กับการตีความบทในภาพยนตร์แล้วก็นำมาผสมผสานกันเพื่อจะผลิตออกมาเป็นภาพยนตร์คาดหวังยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างหลังจากที่บทภาพยนตร์ถูก
ค่ะ ค่ะ
เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเริ่มฝันเห็นอะไรยังไงบ้าง
ฝันเห็นหน้านางเอกก่อนค่ะเพราะว่าอย่างตัวเองอย่างที่บอกว่าเขียนหนังส่วนใหญ่จะเป็นหนังผู้หญิงแบบเป็นเฟมินิสต์อาจารย์
อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงใช่ไหมประสบการณ์จริงก็จะมองเห็นผู้หญิงคนนึงก่อนเลยที่เคยร่วมงานกันมาแล้วคือด้วยความที่เป็นหนังของนักศึกษาด้วยกันแล้วก็อยากได้บุคลากรของสาขามาช่วยงานนะคะ
อื ม ค่ะ
ก็เลยปิ้งแรกขึ้นมาเป็นน้องน้ำตาล พิจักขณา
อืมโอ้แสดงละครด้วยกันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วคือ หนังเนี่ยเล่าถึงเรื่องของจังหวัดน่านแล้วตัวน้ำตาลเองก็เป็นคนจังหวัดแพร่
โอ้เข้ากันเลยใกล้กันเลยแพร่กันน่าน
เป็นจังหวัดเพื่อนบ้านกัน ต่อกันค่ะก็
ค่ะ
เห็นภาพเป็นน้ำตาลก่อนค่ะแล้ว
อืม
คราวนี้ด้วยความที่น้ำตาลเป็นผู้หญิงตัวสูง แล้วหน้าตาดีผิวพรรณดีก็เลยต้องหาผู้ชาย ที่มาสอดคล้องกับน้ำตาลได้เล่นและเคมีตรงกันก็ไม่ได้นึกถึงใครไกลเลยค่ะนึกถึงเพื่อนที่เคยร่วมงานด้วยกันเรียนอยู่ด้วยกันค่ะณเดชน์ค่ะ
อืม ที่เรียนอยู่ด้วยกัน ค่ะ โอ้
ณเดชน์คุกิมิยะค่ะก็ได้เขามาช่วยค่ะเหมือนกันก็
ค่ะ
คือไม่รู้สึกว่าจะเกิด ปัญหาเรื่องของเคมีเลยเพราะว่า
อืม
ทุกคือบทอะพอเราเห็นตัวละครแล้วเราก็ต้องมีการมาทำเป็น screenplay เพื่อดู dialogue อีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะในตอนที่ทำเป็น
อืม
dialogue อะค่ะก็รู้สึกว่ามันจะ smooth แล้วก็จะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้
ค่ะงั้นให้ป่าลองทิ้งท้ายสิคะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่อง POSTCARD เนี่ยนะฮะกับสิ่งที่ป่านมองเอาไว้ว่ามันน่าจะเป็นเป้าหมายที่ทำให้คนดูเนี่ย Impact กับตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไร
อย่างแรกเลยนะคะน่าจะเป็นเรื่องของ location ค่ะปันเชื่อได้ว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้จะต้องรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ไปเที่ยวทั้งภาคเหนือและภาคใต้ในเวลาเดียวกันโดยที่ไม่ต้องไปเพราะว่า ปั่นไปดู location เองแล้วเป็นคนเคาะโลเองแล้วก็รู้สึกว่า location แต่ละโลเนี่ยเป็นโลที่เราพยายามจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดมาเพื่อให้มันอยู่ในเฟรมภาพของปานอยู่แล้วก็เชื่อว่าคนดูจะได้รู้สึกประทับใจกับ
อืม ค่ะ
location แล้วก็ภาพสวยๆที่ได้ถ่ายทอดออกไปให้ดูนะคะสองเลย คือมันมีวัฒนธรรมประเพณีของไทยมีความเชื่อมีการใช้ชีวิตของแต่ละภูมิภาค ที่สอดคล้องเข้าไปอย่างชัดเจนอยู่
ค่ะ
คนดูก็จะรู้เรื่องว่าอ๋อภาคเหนือเป็นอย่างนี้ ภาคใต้เป็นอย่างนี้เขาต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่อง POSTCARD วันนี้โบ๊ทก็ไม่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่นะคะก็เลยต้องเป็นคนผู้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทนนะคะก็ขอบคุณสายป่านมากเลยและเราก็จะติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อไปนั่นคือหนังสั้นเรื่อง POSTCARD ค่ะ
โปสการ์ด
เราได้ไปดูสกู๊ปที่ผู้กำกับคนสวยเนี่ยได้มาพูดถึงหนังของเขานั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง POSTCARD นั่นคือน้องสายป่านอภิญญานั่นเองครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะไม่น้อยหน้าครับผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปเจอกับนักแสดงสุดหล่อนั่นเองครับนั่นคือน้องชายของผมน้องณเดชน์ คูกิมิยะครับหรือว่าแบลลี่นั่นเองครับนักศึกษาสาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์คณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมณเดชน์ คูกิมิยะครับผม สำหรับเรื่องหนังเรื่อง POSTCARD นะครับผมก็รับบทเป็นนทีนะฮะซึ่งนทีเนี่ยเป็นคนที่ ชีวิตค่อนข้างหดหู่เหมือนกันนะ คือพ่อแม่เสียชีวิต จากอุบัติเหตุทางน้ำ แล้วก็ได้ ถูกอุปการะนะฮะมาโดยน้าบุ๋มบิ๋มในเรื่องนะครับผมมาดูแล แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยน้าบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่ ซื้อเหมือนกับซื้อกล้องนะครับเป็นกล้องตัวหนึ่งกล้องฟิล์มให้กับเรานะอาจจะเป็นของขวัญสักอย่างหนึ่งในแบบว่า ช่วงโอกาสดีๆสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้ถ่ายรูปนะฮะแล้วก็เอาไปลงในแบบว่า Facebook หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเหนือ ซึ่งเหนือเนี่ยพ่อของเขาเป็นเจ้าของกล้องอันนี้มาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาได้เห็นรูปที่เราถ่ายจากกล้องที่เป็นของพ่อเขา เราก็เลยติดต่อกัน ทำให้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เชื่อมกันระหว่าง ผมกับคนที่อยู่สัตหีบอยู่ที่ทะเลกับคนหนึ่งที่อยู่ บนเขาซึ่งอยู่น่าน เหนือนี่อยู่น่าน แล้วเราติดต่อกันผ่านทางโปสการ์ดที่แบบว่าผมถ่ายรูปแล้วก็ล้างรูปออกมาแล้วก็ส่งเป็นโปสการ์ดให้กับเหนือเหนือก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งโปสการ์ดกลับมาให้กับนทีคุยกันอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง โปสการ์ด แล้วก็ซึ่งช่วงเวลาระหว่างการรอโปสการ์ดเนี่ยของนทีเนี่ยนทีเป็นคนที่ไม่เคยมีรอยยิ้มที่ชัดเจนขนาดนี้มาก่อนจนเมื่อได้ เจอเหนือได้คุยโปสการ์ดกับเหนือ เขารู้สึกหลงรักผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าไม่เคยเจอหน้ากันชัดเจนไม่รู้จักนิสัยใจคอจริงๆแต่ว่านทีเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอ่อนโยน sensitive เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างโปสการ์ดหรือว่าคำพูดแต่ละคำที่เขาเขียนลงไปเนี่ยมันทำให้ นทีมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำ มีรอยยิ้มทุกครั้งที่ไปรษณีย์มาส่ง ครั้งที่ไปรษณีย์มาหาเนี่ย นทีจะเป็นคนที่ปั่นจักรยานตามรถมอเตอร์ไซค์ไปรษณีย์แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็วิ่งลงไปหา บุรุษไปรษณีย์แล้วก็บุรุษไปรษณีย์ก็กำลังหยิบดูซิว่าจดหมายไหนเป็นของนทีนทีเป็นคนเดียวที่บอกว่าไม่รอบุรุษไปรษณีย์เลยนทีเป็นคนที่เอามือเข้าไปหยิบโปสการ์ดใบนั้นออกมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ คือมันเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสองคน ซึ่งอยู่ต่างแดนแต่ว่ารู้จักกันสัมพันธ์กัน ความรู้สึกเดียวกันผ่านทางโปสการ์ดอะไรเงี้ยซึ่งสายป่านก็ได้เคยบอกไว้ว่า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจาก ชีวิตจริงของสายป่านด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะสายป่านเป็นคนที่ชอบเก็บพวกโปสการ์ดหรือว่าส่งโปสการ์ดกลับมาที่บ้านเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งสายป่านก็นำเอาเรื่องส่วนตัวบางอย่างออกมานำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าโปสการ์ดนั่นเอง ซึ่งในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะจริงๆแล้วเราไปถ่าย location ประมาณ 3 ที่ได้นะก็มีทั้ง สัตหีบนะน่านแล้วก็ ใกล้ๆกับพัทยาอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนทีเนี่ยเป็นคนที่อยู่จังหวัดกระบี่นะฮะและส่วนตัวนางเอกอยู่น่านนางเอกคือเหนือนทีนี่อยู่กระบี่ ก็ ต่างอารมณ์ต่าง atmosphere แต่ว่าหัวใจเดียวกัน ครับผมก็สำหรับ เรื่องนี้นะฮะจริงๆแล้ว ต้อง ขอขอบคุณนะสายป่านที่แบบว่าให้โอกาสผมได้มาร่วมแสดงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจดจำมากๆนะครับผมสำหรับในช่วงเวลาแบบนี้นะฮะสายป่านนี่อย่างที่บอกก็คือเอานำเอาเรื่องของชีวิตจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของสายป่านเนี่ยมานำเสนอในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากเพราะได้ไปเที่ยวหลายที่ไปเที่ยวทั้ง สัตหีบซึ่งหลอกไปเป็นกระบี่แล้วก็มีไปเที่ยวที่น่านคือได้ไปน่านจริงๆเลยนะแล้วก็ไปที่วัด อะไรนะอาจารย์ครับ เราไปที่วัดภูมินทร์นะครับผมซึ่งเป็นวัดที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนวัดตำนานของจังหวัดน่านแล้วก็มีภาพเขียนภาพหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่ากระซิบรักบรรลือโลกนะครับเป็นภาพที่ เป็นเหมือนกับ จุดเด่นของหนังเรื่องนี้นะฮะซึ่งอยากให้ทุกคนลองไปดูหนังเรื่องนี้ดูแล้วจะรู้สึกว่าทำไม ภาพนี้มันถึงได้แบบว่ามีชื่อเสียงมากๆแล้วเป็นภาพที่ดูแล้วยังไงก็ยิ้มนะฮะดูทุกทีก็ยิ้มยิ้มกับภาพนี้เหลือเกินนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับผม การทำงานกับสายป่าน เป็นคนที่ ชัดเจนทำงานทุกอย่างได้ เข้าถึงง่ายเข้าใจง่าย ทำงานสบายๆ ไม่เครียดไม่ อะไรเลยคือทำงานด้วยแล้วมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานทุกคนหรือว่า ฝ่ายต่างๆก็จะรู้สึกสนุกกับการทำงานเพราะว่าสายป่านก็จะแบบว่าเป็นคนที่ลงมาคุยลงมาพูดลงมาบอกว่าต้องการอย่างนี้นะทำอย่างนี้ดีไหมปรึกษากับเพื่อนๆหรือปรึกษากับ นักแสดงเองด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ ให้ความสำคัญกับหลายๆฝ่าย ไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เด่นชัดกับสายป่านเพราะว่าผมว่ามันเป็น ผมว่ามันเป็นแบบความจำกัดความของผู้กำกับที่ดีก็คือผู้กำกับที่เข้ามา คุยมา ตกลงมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าถามความคิดเห็นจากฝ่ายต่างๆแล้วก็นำมา ปฏิบัตินำมาประยุกต์นำมาพัฒนา ในส่วนต่างๆที่สายป่านได้ทำไปซึ่งต้องขอบคุณสายป่านมากๆแล้วก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ พูดถึงเหนือนี่ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเป็นคนจังหวัดแพร่ นะฮะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยน้ำตาลเป็นคนจังหวัดแพร่ แล้วก็พูดเหนือได้นะแล้วเวลาเขาพูดเหนือเนี่ยพูดน่ารักมากๆนะฮะแล้วเวลาผมได้ยินเขาคุยกับแม่เขาหน้าอะไรเงี้ย น้ำตาลเป็นคนที่น่ารักนะแล้วก็ ถ่ายกันด้วยความสนุกสนาน ตอนแรกสายป่านก็กังวลเรื่องแบบว่า เคมีจะเข้ากันไหมแต่ว่าสายป่านก็บอกว่าโอเคสุดท้ายก็ถือว่า สนุกแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีมากๆเพราะว่า ถึงแม้ว่า Character จะต่างกันแต่ว่ามันก็เหมาะกับสถานที่ต่างๆซึ่งเกิดขึ้น ในตัวของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วก็ เหนือก็เสียพ่อไปนะแล้วก็อยู่กับแม่ นะครับแล้วก็ เหนือก็รักในการเขียนโปสการ์ดแล้วก็เหนือนี่เป็นคนที่ส่งโปสการ์ดมาหานาทีแล้วก็ส่งกลับไปกลับมากันอะไรเงี้ย ก็เหนือเป็น character ที่น่ารักนะแล้วก็น้ำตาลก็ทำงานด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วก็เก่งครับมีความสามารถ บาง location ที่เราไปถ่ายกันแล้วก็ ไปถ่ายในแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าในชุมชนใจกลางชุมชนอะไรเงี้ยซึ่งเราจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของคนที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาหรือคนแถวนั้นที่ให้ความสนใจกับหนังของเรามากนะฮะ <laughs> แล้วก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของบางทีถ่ายไปแล้วก็ ติดคนมากันคนไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราทำได้คือก็ขอโทษขอ ทางกันคือบอกว่าพี่ครับรบกวนหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่าช่วยหลบไปนิดนึงว่าติดเฟรมมาอะไรเงี้ยก็แล้วทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีนะครับหลังจากนั้นก็ ให้เขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยก็ โอเคครับผม จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้นะโปรเจกต์หน้าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่พัฒนามาจาก โปรเจกต์ที่เชียงคานจังหวัดเลย เป็นโปรเจกต์ที่ ดร.อาทิตย์นะฮะอุไรรัตน์ครับผม ให้โอกาสนะครับผมแล้วก็ให้โอกาสทางคณะนิเทศศาสตร์นะฮะ สาขาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในการ รับหน้าที่ ในการเผยแพร่หรือว่านำเสนอ จังหวัดน่านในอีกมุมต่างๆนะครับผมตามอารมณ์ของผู้กำกับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นเกียรติที่ดีมากๆครับผมที่ได้รับ ในครั้งนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แล้วก็มีผมมีสายป่าน มีธันวา นะในการเป็น3ผู้กำกับนำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านเมืองน่าน อยากให้ทุกคน ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ รอดูเรื่องราวว่า แต่ละผู้กำกับ แต่ละบทแต่ละเรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจยังไง มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับคือตามอารมณ์ผู้กำกับตามการนำเสนอของแต่ละท่าน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ สายป่านธันวาแล้วก็ผมด้วยครับ